สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ผมจารย์ฉัตรชัยนะครับผม สำหรับงวดที่ผ่านมาทุกท่านก็คงจะสมหวังกันนะครับผมโชคดีกัน เพราะว่าตัวรหัสลับของเราเนี่ย มันเข้าเป้าอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ สำหรับ ทุกท่านที่ ติดต่อเข้ามานะครับผมทางโทรศัพท์หรือจะเป็นทางไลน์ ก็จะรู้ว่า ตัวที่ผมปิดไว้นั้นมันเป็นเลขอะไรเราใช้อะไรมาบวกกันนะครับผม แล้วก็ งวดที่ผ่านมาเนี่ย3443เนี่ยเราถูกกันยังไงนะครับ ถ้าทุกคนได้ดูคลิปเก่างวดที่ผ่านมาก็จะรู้ว่าวิธีการทำวิธีการหา นั้นทำอย่างไรนะครับ สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมาลง ให้ทุกท่านได้ดูอีกครั้งหนึ่งว่า343เนี่ยเราถูกกันยังไงนะครับ ใช้ตัวไหนบวกกันนะครับผม ฝั่งซ้ายมือเราก็เหมือนเดิมนั่นแหละครับผมก็คือเราจะบวกกันเป็นแบบ3จังหวะหรือเดิน3แต้มนะครับผม บวก ทีละ3แต้มลงมา ฝั่งขวามือเรานั้นก็ เวลาเราทำออกมามันก็จะได้เลขเด่นตัวเดียวแล้วก็มาจับคู่กัน มันจะได้6ชุดกลับไปกลับมานะครับผม ถ้างั้นเรามาดูกันเลยนะครับผมว่าวิธีทำอย่างไรนะครับ ท่านที่เข้ามาดูใหม่ก็นั่นติดตามได้เลยนะครับ อันดับแรกเราหาเลขเด่นก่อนนะครับผม3ตัวมา1ตัวนะครับผม เราต้องหาตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อจะได้จับคู่ฝั่งขวามือนะครับผม เอามาดูงวดวันที่16กรกฎาคมนะครับผมงวดนี้ ให้ทุกท่านดูที่ หลักแสนนะครับ กันหลักหมื่น2ตัวนี้นะครับผม82เอา8มาตั้งนะครับ82นะครับ แล้วทำอย่างไรต่อ ให้ทุกท่านดึงเลข8ลงมานะครับผม ดึงเลข2ลงมานะครับ ทีนี้บรรทัดที่3เนี่ยเราจะใช้ตัวไหนมาบวกมาตั้งอีก ให้ท่านดูที่หลักหน่วยนะครับผมหลักหน่วย2ตัวล่างนะครับ เป็นเลข7เอาเลข7ตรงนี้มาตั้งนะครับผม นะครับ ส่วนฝั่งตรงนี้ ให้ทุกท่านดูที่หลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่1นะครับผม เป็นเลข3ใช่ไหมฮะแต่เรายังไม่ตั้งนะครับผมตรงนี้ยังไม่ตั้ง ให้ทุกท่าน บวก3ทุกครั้งนะครับผม บวก3ทุกครั้ง3บวก3เป็น6ตั้ง6ครับ มันก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาตรงนี้ เวลาบวกให้บวกเป็นแนวตั้งลงมานะครับ8บวก8เป็น16บวก7เป็น23ตั้ง3ครับ2บวก2เป็น4บวก6เป็น10คือ0ตั้ง0ครับ แล้วเราก็บวก3บวก0เป็น3ตั้ง3ตรงนี้ลงมาครับ ทีนี้3เนี่ยเรา ต้องเพิ่มทีละ3แต้มนะครับผม3บวก3เป็น6ตั้ง6 6บวก3เป็น9ตั้ง9ครับ นี่ครับผม เราได้เลขเด่น3ตัวแล้ว ทีนี้ เรามาดู ว่าเราจะจับคู่กับเลขอะไรนะครับผม ให้ทุกท่านดูฝั่งนี้นะครับดูหลักแสนหลักหมื่นหลักพันนะครับ เนี่ย3ตัวนี้แหละครับผมที่จะถอดรหัสลับออกมานะครับผมเนี่ย ครับ อย่างงวดนี้เนี่ยผมถอดรหัสลับออกมา ได้เลข1นะครับ เราได้เลขเด่นนะคือ1งวดนี้นะครับผม ได้เลขเด่นคือเลข1 1นี้จะจับคู่กับเลขอะไรนะครับ ให้ทุกท่านดูฝั่งนี้นะครับผมเนี่ยครับ3มาจับคู่กับ1ก็เป็น1 3นะครับ3 1ครับ เอา6มาจับคู่กัน ก็เป็น1 6 6 1ครับ เอา9มาจับคู่กัน1ก็เป็น1 9 9 1เนี่ยครับ6ชุด กลับตัวพร้อมครับผม ทีนี้เรามาดูผลออกเราทำจากวันที่16กรกฎาคม ออกวันที่1สิงหานะครับ กองสลากเขาประกาศออกมา รางวัลที่1 7 5 6 5 1 9นะครับ ให้ทุกท่านดูตรงนี้ว่าเราเลขท้าย2ตัวเนี่ย นะครับผม ใน6ชุดนี้เรามีไหม19มีไหมครับ6ชุดเรามีโอเค เนี่ยครับ1ตัวนี้ก็คือเป็นเลขเด่นนะครับผมเนี่ย1ตัวนี้ หัวใจสำคัญก็อยู่แค่ตรงนี้ครับผมเนี่ย จะทำอย่างไรถึงจะถอดออกมาได้ คือถ้าคนทักเข้ามาเนี่ยก็จะรู้เลยว่าผมทำอย่างไรมีรหัสบวกยังไงนะครับ เอาทีนี้เรามาดูงวดต่อมานะครับผม ดูงวดต่อมานะครับ เหมือนเดิมครับผม เนี่ยใช้2ตัวหน้าได้เหมือนเดิมครับผมเนี่ย ตั้ง7ตั้ง5นะครับเนี่ย นะครับ ดึง7ลงมา ดึง5ลงมา ครับผม บรรทัดที่3เหมือนเดิมครับ ให้ดูที่หลักหน่วยเนี่ยครับ2ตัวล่าง รัฐบาลเนี่ยครับเลข6เอา6มาตั้ง ตรงนี้ก็เหมือนเดิมเนี่ยครับหลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่1เป็นเลข7เรายังไม่นำมาตั้งนะครับให้ทุกท่านบวก3ไปก่อนนะครับผม บวก3ทุกครั้ง7บวก3เป็น10คือ0นะครับ เราก็บวก แนวตั้งลงมานะครับ7บวก7เป็น14บวก6เป็น20คือ0นะครับ เอาตัวท้าย5บวก5เป็น10นะครับบวก0ก็เป็น10ก็คือ0เหมือนเดิมนะครับตั้ง0ครับ0บวก0ได้0 0ตรงนี้ให้บวก3นะครับทุกครั้ง0บวก3ได้3 3บวก3ได้6ตั้ง6ครับ นี่ได้เลขเด่นแล้ว3ตัวนี้ ฝั่งขวามือเหมือนเดิมครับนี่ฮะ หลักแสนหลักหมื่นหลักพัน งวดนี้7 5 6ผมถอด รหัสลับออกมาได้หมายเลข1นะครับ ได้เลข1เป็นเลขเด่นแล้วครับ เลขเด่น นะครับผม เราก็เหมือนเดิมครับจับคู่นะครับผม0จับคู่กัน1ก็เป็น0 1 1 0 3ก็เป็น3 1 1 3เอา6มาจับคู่ก็เป็น6 1 1 6นะครับผม6คู่6ชุด กลับตัวพร้อม นะครับผม ทีนี้เรามาดูผลออก นะครับผมเราทำจากวันที่1สิงหา ออกวันที่16สิงหานะครับผม รัฐบาลเขาประกาศออกมา7 1 5 4 3 1ให้ดูสูตร2ตัวท้ายเนี่ยนะครับผม2ตัวท้ายเนี่ย2ตัวท้าย เราก็มาดูว่าใน6ชุดนี้ของเรามีไหม เรามี3 1เนี่ยครับ หัวใจสำคัญอยู่ตรงนี้ครับผม ทุกท่านที่ได้โทรเข้ามางวดที่ผ่านมาก็จะรู้นะครับผม แต่ท่านใดที่ยังไม่ติดต่อเข้ามายังไม่ได้รับชม ก็ดูคลิปนี้ก่อนนะครับผมว่า ผมมีวิธีทำอย่างไรนะครับ ทีนี้เรามาดู งวดถัดมานะครับผม16 สิงหา ออก1 กันยานะครับผม เหมือนเดิมครับ71มาตั้ง เนี่ยครับผม ดึง7ลงมา ดึง1ลงมา บรรทัดที่3เหมือนเดิมครับ2ตัวท้ายรัฐบาล นะครับตั้ง7เลยครับ หลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่1ตรงนี้ต้องบวก3แต้มทุกครั้ง2บวก3เป็น5ครับผมตั้ง5บวกแนวตั้งลงมา7บวก7เป็น14บวก14บวก7เป็น21คือ1ครับ1บวก1เป็น2 2บวก5เป็น7ตั้ง7ครับ เราบวกลงมา1บวก7เป็น8 8เพิ่มทีละ3เป็น11คือ1 1บวก3เป็น4ตั้ง4ครับ เนี่ยครับเราได้เลขเด่น3ตัวแล้ว เราก็มาดูตรงนี้นะครับผมเนี่ย ผมขอสงวนที่จะไม่เฉลยทางคลิปนะครับผม คือท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับผม ทักทางไลน์ หรือโทรเข้ามา ก็จะรับทราบว่า วิธีการถอดรหัสตรงนี้มายังไงนะครับ อย่างงวดนี้ผมทำได้ ถอดมาได้เลข2นะครับผม ได้เลข2นะครับ เนี่ยเลข2เหมือนเดิมครับมาจับคู่กัน เนี่ยครับ2 8 8 2 1จับคู่2 1 1 2เอา4มาจับคู่กับ2เป็น2 4 4 2นะครับ เนี่ย6ชุด6หางเหมือนเดิมครับ กลับตัวพร้อมนะครับผม นี่ มาดูผลออกครับ ดูผลออกนะครับผม ทำจากงวด16 สิงหาออก1 กันยานะครับผม 1 4 3 2 2 4 นะครับ ใน6ชุดนี้เราก็มีครับผม2 4นะครับ เลขวิ่งตัวเดียวเราก็ถูกนะครับ ตรงนี้ ครับผมให้ทักไลน์ โทรเข้ามาก็จะรับทราบว่า วิธีการทำนั้นทำอย่างไรนะครับผม จะมีเจ้าหน้าที่เขาตอบรับอยู่นะครับ ไม่ยากครับวิธีการทำนะครับผม เวลาผมเฉลยออกไปปุ๊บทุกท่านจะรู้เลยว่า ผมนำตรงรหัสลับตรงนั้นมายังไงนะครับ เรามาดูงวดถัดมานะครับผม งวดวันที่1 กันยานะครับผม เหมือนเดิมครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะทำงวดใหม่ให้ดูด้วยนะครับผม แล้วก็3443มายังไงเดี๋ยวผมจะเฉลยให้ทุกท่านได้ดูนะครับ ตั้งครับ14ครับ ดึง1ลงมาเหมือนเดิมครับ ดึง4ลงมาเหมือนเดิมครับ บรรทัดที่3ให้ดูตรงนี้นะครับเนี่ยหลักหน่วย2ตัวล่างรัฐบาลใช้ทุกครั้งครับผม เอามาตั้ง เนี่ยครับเลข5แล้วก็สำหรับงวดนี้นะครับผม ตรงนี้ถ้าสังเกตดูดีๆนะครับคือเจ้าหน้าที่เขาพิมพ์ผิดนะครับผมเขาพิมพ์สลับกัน นะครับผม คลิปที่ผ่านมาเนี่ยมันจะเป็น925แต่มันไม่ใช่ เผอิญรางวัลเลขท้าย3ตัวตัวท้ายนะฮะ ครั้งที่1ครั้งที่2เนี่ยพิมพ์สลับกัน มันต้องเป็นเลข2นะครับงวดนี้เนี่ยครับเป็นเลข2เนี่ย เพิ่ม3แต้มครับผม2บวก3เป็น5ตั้ง5ครับ ทีนี้เราก็บวกกัน1บวก1บวก5ก็เป็น7ตั้ง7ครับ4บวก4เป็น8บวก5เป็น13ตั้ง3เนี่ยครับ คลิปที่ผ่านมาเนี่ยก็คือมันจะผิดพลาดตรงนี้นิดหนึ่งนะครับผม แต่ให้เราดูที่หลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่1เท่านั้นเองไม่ต้องไปดูอะไรมากมายครับ7บวก3เป็น10คือ0 0บวก3ได้3ตั้ง3 3บวก3เป็น6ตั้ง6ครับ เสียงแหบนิดหนึ่งนะครับผมเพราะไม่สบายนะครับ เราได้เลขเด่น3ตัว ทีนี้เรามาดูว่า ฝั่งนี้ได้เลขอะไรดูนะครับเนี่ยตรงนี้นะครับผม143เนี่ยแหละครับผม เนี่ย เนี่ยครับ143 143เนี่ยแหละครับผมถอดรหัสลับออกมาเนี่ย มันได้เลข4นะครับผม งวดที่ผ่านมา ทุกท่านที่โทรเข้ามาก็จะรู้ว่า เลข4นี่มาอย่างไรนะครับ เรามาจับคู่กันครับผม04 40นะครับ34 43 64 46นะครับ คือทุกท่านที่โทรเข้ามานะครับงวดที่ผ่านมาเนี่ยท่านจะได้เลย ว่าจะรู้ว่าตัวรหัสลับเนี่ยเป็นเลขอะไรนะครับผม ได้เลขเด่นคือ4นะครับผม เรามาดูผลออกครับ เราทำจาก1กันยาออก16กันยา รัฐบาลเขาประกาศออกมา170143นะครับผม เราก็มี43เนี่ยครับผม เนี่ย ใครที่ติดต่อเข้ามาก็จะรู้เลยว่าได้เลขอะไร นะครับ สำหรับ เลข3ตัวตรงนี้ที่ผมไม่เฉลยว่า ใช้ รหัสอะไรไปบวกเนี่ย คืออยากให้ทุกท่านได้ ติดต่อเข้ามานะ ติดต่อเข้ามาเบอร์นี้เบอร์โทรศัพท์ก็ 0995454987 นะครับ หรือจะทักทางไลน์จะมีเจ้าหน้าที่ก็ตอบรับอยู่ 0995454987 เราจะมี ระเบียบการแล้วก็จะเฉลยให้สำหรับทุกท่านที่สนใจนะครับ เอาทีนี้เรามาดูงวดใหม่ นะครับผม เรามาดูงวด16กันยานะครับผม ว่าจะได้เลขอะไรนะครับผม เหมือนเดิมครับ เนี่ยครับ2ตัวหน้าเนี่ยครับหลักแสนหลักหมื่น ตั้ง17ดึง1ลงมา ดึง7ลงมา บรรทัดที่3ตรงนี้ครับ เลข1ตั้ง1ครับ นี่ก็ใช้หลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่1เหมือนเดิม บวก3ทุกครั้ง3บวก3เป็น6ตั้ง6 บวกเป็นแนวตั้งลงมา1บวก1บวก1ก็เป็น3ตั้ง3 7บวก7เป็น14บวก6เป็น20คือ0 3บวก0ได้3เพิ่ม3เป็น6เพิ่ม3เป็น9เนี่ยครับ เลขเด่นฝั่งซ้ายมือเรางวดนี้เนี่ยนะครับผมเนี่ย งวดใหม่ แต่สำหรับวิธีการหา ตัวที่จะมาถอดรหัสลับเนี่ยตรงนี้ นะครับผมเนี่ย170เนี่ยนะครับ ว่า จะได้ผลลัพธ์เลขอะไร ก็ติดต่อเข้ามานะครับผม ยินดี จะอธิบายแล้วก็แจ้งว่าต้องทำอย่างไรนะครับ โดยการที่ทุกท่านก็ดูเบอร์โทรศัพท์แล้วเมื่อกี้นะครับเนี่ยเบอร์นี้เหมือนเดิม นะครับผม ติดต่อเข้ามา จะคุยทางโทรศัพท์กับผมโดยตรงเลยก็ได้นะครับ 099 5454987 จะทักทางไลน์ก็มีเจ้าหน้าที่เขาตอบรับอยู่นะฮะ 099 5454987 นะครับ สำหรับ คลิป ที่ผ่านมาที่ทุกท่านถูกกันก็ขอบคุณมากสำหรับน้ำใจนะครับผม ก็ อย่างงวดใหม่นี้ก็ ท่านที่ได้ รหัสลับไปแล้วก็ ให้ทำตามนี้ได้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแค่นี้ก่อนละกันนะครับผม ก็ให้ทุกท่าน สุขภาพแข็งแรงมีความสุขนะครับผม ให้มีเงินทองใช้กันทุกคน สำหรับงวดนี้ก็ให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับผม สวัสดีครับ